สวัสดีพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า You hear that?
Just speed bump.
It's a Yeah. <laughs> Hey God. อากาศดี แต่ว่าลมเย็นๆว่อยๆผัวกับเมียพากันออกย่างพี่น้องคะย่างมาใส่ละสาวพิมพ์มาติพูนเด้อสิพาไปเบิ่งแต่ว่าก่อนสิเบิ่งว่าสาวพิมพ์สิย่างไปใส่พี่น้อง <coughs> โอ้ยสิย่างขึ้นโน่นพูนละถ้าเบิ่งกันว่าจักกิโลนะคะ อันนี้ก็เพื่อน โอ้สุดยอด งามปาดโอ้ยสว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 ย อันนี้นี่คือใบเตยพี่น้อง แต่ว่าจักแมนหรือบ่แมนดอกพูดนะโอ้ยงามงามดอกพ็อปปี้ข่อยบ่อยากพากพี่น้องเอ้ยเบิ่งผัวข่อยจักพาข่อยเฮ็ดอีหยังดอก เบิ่งเนี่ย หาหม่องออกได้บาทนี่พี่น้อง
Shall I go first or what?
Yeah. Which way? <laughs> ลงมาบ่ถือหอมพี่น้องเอ้ยคุณแม่ห้างลงแม่พักกับมาบ่ถือหอมสิบูปลาลงในบาทนี่ว่าจะมันเห็ดไปทุกทิศทุกแดนได้ปะเนาะไปไปกันเลย <laughs> โอ้ย
Some of these are a bit spiky.
<laughs> It's so cute. <laughs> So cute.
Hold on.
Okay. Don't worry. I can do it. I can do it. I can do it. You have to go first because if I follow you near you so much go to be get in the eyes. โอ้ยคักคักคักเออโอเคโอ้ Somebody they cut the tree, what for? To make the fire or to make the wood like
Yeah, good wood.
ไหนโอ้ย พี่น้องเอ้ยจะพอขี่ก็แล้วกันละว่างานนี่ ไปบ่ถือห้อมเขาบ่ถือสร้อย เป็นไปทั่วทีปทั่วแดน โอ้ยอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย จังแม่นเฮ็ดอันนี้เขาว่ามันต้นมะขามปลอม <laughs> พี่น้องมึงใบอันเนี้ย คือคักเนาะ คือใบมะขามปลอม โอ้ยเนาะ อีพ่อข่อยเอ้ย จังแม่นเฮ็ดบาป เห็นว่า เป็นผู้หญิงอันบ้านนอกบ้านนอกก็ได้ <laughs> นี่แต่ป่าพน้ำพี่น้องท่านเลาะเก็บเห็ดไข่เนี่ยแต่ว่ามันบ่แม่นนี่ติ โอ้ย เฮ็ดไปทุกที่ทั่วแดนพวกข่อยก็ได้โอ้ย เลาะมาจังซี่มีของกินข่อยก็บ่ปากเด้พี่น้องเอ้ย พูดน่ะ เลาะป่าเลาะดงไป เอออ้าวคักคักคัก คักแท้แท้ ดีนะบ้านเมืองเขาเจ้าบ่ใครมีงูมี นั่น แต่ว่า คันมีงูนี่เขาก็โอ้ ถ้าเขาสิโดดไปทางใดละงานนี่ อ้าว นั่นเด้ถนนนะพี่น้องเบิ่งเด้ อ่ะ ถึงแล้วถึงถนนหนทางแล้ว เอ้ยเนาะเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะเฮาก็ได้ที่รัก ที่รักอยู่ <laughs> You just take me everywhere. พาเบิ่งทันอันทางไปพี่น้องค่ะ พาเบิ่งทางลง สิให้เบิ่งทางลงงามๆเด้บ่พากันเข้าแหม เนี่ยแม่พี่น้องมึงเนี่ย นี่แม่ทางลงแม่ <laughs> โอ้คอยมุนปลาคูขวักขวักลงมา เอ้ย แต่อีโตนศาสตร์ เอาไปกันต่อ นี่แหละ มันจัง adventure <laughs> พอปะ adventure นี่ไง
Adventure.
Adventure Adventure
That's what I grip me motorbike when I get in Thailand.
อืม
The ADV.
อุ้ย น้ำลง ห้วยค่ะพี่น้องคะห้วย ห้วย คนบ้านเฮานี่เป็นตะสอนกุ้งเนาะ สอนกุ้งน้ำตะฟังอ่ะแม่พี่น้อง <coughs> น้ำลงละ แต่ว่าห้วยนี่ ผู้ใดตกลงไปนี่บ่มีรอดจักคนพี่น้องค่ะ ขี้ตุ่มมันเลิก <laughs> ขี้ตุ่มดูดค่ะพี่น้องค่ะตุ่มดูดนะคะ ไอซบแล้วเด้ว่าแล้วก็ได้ ย่างไปเรื่อยๆ อากาศดีๆจังสี่ สุดยอด โอ้ ขี่ม้าคือขี่ม้า พุ่นนะ พี่น้องเห็นพ่อริมลีนี่แหละ เห็นพ่อหิมฮีนี่ไหม ป้าด ยินเสียงข่อยเศร้าบ่ <laughs> เศร้าเศร้าเศร้าว่าซั่น เอ้ย ขนาดออกกำลังกายได้นี่พี่น้องเอ้ย คันข่อยบ่ซัวบ่ออกกำลังกายเฮ็ดจั่งใด อันนี้เป็นหม่องฝากม้านะคะพี่น้องค่ะ ก็เป็นของเขาเจ้าเองก็มีนะคะ มีคนเอามาฝากเลี้ยงนะคะพี่น้อง ให้เขาอยู่ <coughs> กระต่ายน้อยก็มี เฮ้ย เล่นดงดง เห็นเฮานะเดินดงดงพี่น้องเนี่ย หูสั้นสร้างลาง <laughs> เนี่ย ตัวน้อย กระต่ายน้อยนี่พี่น้อง น่ารักมาก มึงเนี่ย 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 เฮ้ย มึงเนี่ย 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 ตาฮัก ตาฮัก
She says to me when she phoned us,
คุณแม่
I thought I'd better phone you because we haven't spoke.
อู้ย โคตรสวยเลย พี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้องจ๋า
No, you didn't. It was Friday.
อย่างงามเลย พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ อย่างสวยสดซึ้งเลย สวยสดใสมากมายเลยค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ นี่แหมสีแดงๆ นี่แหมค่อยมากแหม เออ ฮู้บ่ใบมันเป็นยังไง เนี่ย ใบมันเนี่ยพี่น้อง จริงๆ นี่ข้อยเห็นแต่เป็นดอกสีม่วง เนี่ยแหม ใบเขาแหมพี่น้องจ๋า แต่ว่าออกดอกมาอันนี้เนี่ย แบบใหม่เลย เป็นสีแดง โอ้ย นิ่มพร้อม คืออันกำมะหยี่นี่แหม มาที่นี่ก็ พุ้นน่ะ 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 พี่น้องคะ สวยมาก โอ้ย อลังการงานสร้างงามหลาย อุ้ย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  พี่น้องคะ ผัวสาวพิมพ์กะถ่าอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เล่าถ่า <laughs> ข้อยเห็นดอกไม้บ่ได้ดอกค่ะพี่น้องค่ะ ข้อยแวะทันทีเนาะค่ะเนาะ แต่ขอบอก ถ้าเขาแห้งมายามใดข้อยสิมาเก็บเอาหมากมันเนาะค่ะ ดอกไม้สีแดงกำมะหยี่นี่แหมค่ะพี่น้องค่ะ มันสุดสวยจริงๆ เนาะค่ะ เนี่ย สวยมาก
60 quid, thanks.
เอ้ย งามค่ะ งามแน่ ไปไปไป เข้าไปนะพี่ ไปต่อ ไปต่อ บรรยากาศสุดยอดเลย สุดยอดมาก มุดหัวเพิ่นเข้ามา ใครอยู่เพิ่นบ่ปืนจ่อหัว พี่น้อง ที่เขาเห็นเป็นสีแดงนะ ส่วนมากก็สิเห็นสีนี่นะคะ พี่น้องคะ นี่เขาจะอยู่สีนี่ค่ะพี่น้อง แต่นั้นมันเป็นสีแดงนะคะ แปลก แปลกตาไปอีกชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น ดอกดินนะคะ กล้วยไม้ดินนะคะ พี่น้องค่ะ กล้วยไม้ดิน อันนี้เป็นส้มนะคะ ดอกส้ม ดอกผักติ๋วไหมพี่น้องบ้านเฮาเป็นผักติ้วนะคะ พี่น้องค่ะ มันจะเปรี้ยวๆนะคะ สีเหลืองๆนี่เป็น buttercup นะคะ พี่น้องค่ะโอ้ยย่างขึ้นบัดนี้เฮาอีกแล้วข่อย โอ้ยย่างขึ้นก่อนพี่น้องค่ะเทิงเบาเทิงย่างบ่ได้ดอกข่อยสิเป็นลม ตาขาวบาเล่พี่น้องข้างในกำลังตั้งท้องด้วยนี่นี่นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องค่ะใกล้แล้ว
Turn round.
อดใจรอฮะ
Get another one with wide angles so it like spreads the field out.
ผัวข่อยก็สิถ่ายรูปให้ข่อยพี่น้องเอ้ยค่ายแท้ส่วนสิฮอดกับทุรักทุเรโอ้ยเก่งคักย่างขึ้นมาฮอดพี่45 นาที45 นาทีสันพี่น้องค่ะ จากบ้านข่อยมาฮอดพี่ทั้งอันทั้งหยุดทั้งย่างนี่นี่45 นาทีค่ะนะห้ามันกิโลค่ะนี่
About
เฮ้ย
three.
อ่ะ3 กิโล เออ โอเคอยู่ แต่ว่ามันย่างปีนเขาดิที่พี่น้องเอ้ยเศร้าว่ามันหมาตายแดด เออ ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจนะคะ พี่น้องจ้าที่แวะเวียนเข้ามานะคะ พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้สาวพิม UDON2UK พี่น้องจ้าโอ้ยพอแล้วค่ะข่อยเมื่อยข่อยเศร้าข่อยหอบ <laughs> เออ สวยอยู่แป๊บหนึ่งพี่น้องสิให้เบิ่งรอบนะคะอู้นหมู่บ้านข่อยพี่น้อง คุณแม่นี่แม่นี่นี่พ่อริมลีนี่แหละอันนี้ซูมเขามาพี่น้องนี่ซูมเขามานะคะเนาะอันมาฟังนี่คือหมู่บ้านใหม่นะคะ ตั้งขึ้นใหม่นะคะ หมู่บ้านนี่ก็คือหมู่บ้านสาวพิมพ์นะคะ พี่น้อง3 กิโลครึ่งนะคะ พี่น้องค่ะเห็นดิจะซูมออกไปไกลๆเติบคุณเห็นบ่ซูมออกไปนี่พูนละไกลๆคุณนะพ่อริมลีนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ถึงแล้วจ้า ถึงสถานที่แล้ว อันนี้ก็ขึ้นมานอนนี่ก็นั่นแหละก็จะสวยนะคะ บรรยากาศสุดยอด สุดยอดสแลนแตนเลยค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศโอ้ย <laughs> ไปรอบๆเลยนะพี่น้อง รอบๆเลยนะคะ บรรยากาศสุดยอดค่ะ งามคักงามแน่